สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะอ้อจะพาเพื่อนๆมารู้จักสมุนไพรที่เกี่ยวกับหญ้าอยู่ด้วยกัน3ตัวนะคะ ตัวแรกเป็นดอกนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าตีนกา หญ้าตีนกานี่แฉกเขาจะใหญ่นะคะ ก้านใหญ่ลำใหญ่ นะคะ ตีนกาเสร็จ มาตีนนก ตีนนกเขาจะบางๆเรียวๆนะคะ บางๆเรียวๆนะคะ นี่ตีนนกจะบางๆเรียวๆ ตีนกาจะใหญ่ อีกอันนึงเป็นหญ้าปากควายนะคะ หญ้าปากควายจะเป็นอย่างนี้ นี่คือหญ้าปากควาย นะคะ ให้ดูทีละชนิดเอาใหม่นะคะ อันนี้อ้อมีทั้ง3ตัวทั้งสดและก็ตากแห้งสมุนไพรใส่ไว้ท้ายคลิปนี้ หญ้า ตีนกา หญ้าตีนนก เอาตีนกากับตีนนกมาเทียบกัน นะคะ ตีนนกใหญ่ นี่ตีนกา นี่ตีนนก และนี่ ปากควาย ปากควาย นะคะหญ้า ปากควาย หญ้า ตีนนก หญ้า ตีนกา ใครๆสนใจอยากจะได้สมุนไพร3ชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นสดตากแห้งก็ดี 087 ค่ะ 606 9955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09 ค่ะ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ